สวัสดีครับพวกผมช่องเหลิมงุงงี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีครับชาวตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานทุกท่านครับจากที่ผมหายไปสามวันนะครับคือผมไปทำภารกิจบางอย่างนะครับคือ คือผมได้งานทำแล้วครับอยู่ที่เอ่อจังหวัดอุดรครับในในตัวเมืองเลยครับผมได้งานทำแล้วเป็นงานห้างครับห้างห้างหนึ่งแต่ว่าไม่อยากบอกกลัว เอฟ ซี แบบแบบไปลุมอ่ะไปลุมแล้วผมเสียงานเสียการอะไรอย่างงี้ คือต่อไปก็จะไม่ค่อยเห็นแม่ออกออกออกอันนี้นะครับ YouTube ผมนะครับก็จะมาอาทิตย์สองอาทิตย์ละคลิปสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมต้องไปทำงานครับต่อไปแต่ว่าผมก็จะทำคลิปอยู่นะครับแต่ว่าก็จะทำกับเพื่อนๆพี่ๆอะไรไป แล้วทุกคนวันนี้เรามีข่าวดีเว้ย คือ ผมเชื่อเลยครับยูทูบเบอร์ทุกคนครับที่ทำ YouTube เพิ่งทำ YouTube นะครับเพิ่งเป็นมือใหม่ ต้องรอใบนี้เลยครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเป็นการทำ YouTube ขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ครับถ้าได้ใบนี้คือ มึง จะได้เงินแล้วครับโอเคคุณจะได้เงินจาก YouTube นะครับถ้าผมถ้าคุณได้ใบนี้เขาคือ Google AdSense นะครับที่มันเชื่อมต่อกับ YouTube นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับที่จะสามารถเอาเงินให้คุณครับ นี่ครับ ผมจะเปิดให้ให้ดูข้างในนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับมันก็จะมีรหัส นี่ แล้วเราก็จะกรอกรหัสใส่ Google AdSense นะครับมันมีรหัสแล้วมันก็จะสามารถเชื่อมต่อกับบัญชีเราได้ครับถ้าเราเก็บตังค์ถึงร้อยเหรียญครับ ร้อยเหรียญก็ประมาณเงิน สามพัน สี่พัน นี่แหละครับ เก็บร้อยเหรียญครับ Google AdSense ก็จะโอนเข้าบัญชีเราโดยตรงเลยครับเราก็จะไปถอนได้ครับนี่ครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายมีน้องๆหนูๆครับถามเข้ามาเยอะมากครับว่าเออพี่ได้เงินได้อะไรหรือยังคือมันมีขั้นตอนของมันเยอะแยะไปหมดเลยครับ ขั้นตอนแรกครับคนติดตามมึงต้อง หนึ่งพัน หนึ่งพัน คนแล้วก็คนดู สี่พัน ชั่วโมง มึงก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ครับ YouTube ก็จะส่งข้อความว่าเออคุณสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วโอเคปึ๊บพอเปิดสร้างรายได้เราก็จะเงินเราก็จะขึ้นครับเพราะ ผมได้เงินจากเอ่อยูทุกคนจะสงสัยครับว่าที่ทำ YouTube แล้วมันได้เงินมาจากไหนจากโฆษณาที่มันขึ้นระหว่างคลิปนั่นแหละครับจะสิบจะขึ้นตรงกลางคลิปหรือเริ่มต้นหรือยังไงนั่นแหละครับคือเป็นรายได้หลักของพวกยูทูบเบอร์กับ ที่มีสปอนเซอร์มาเข้านะครับนี่แหละอีกช่องทางหนึ่ง คือ ช่องทางนี้มันก็จะมีคนมาติดต่อว่าโปรโมทนั่นโปรโมทโปรโมทเกมโปรโมทอะไรครับ ผมก็จะได้จากส่วนนี้ครับที่ผมทำ YouTube มาห้าเดือนผมได้ เอ่อเงินใน YouTube ผมไม่ได้เลยนะครับผมได้แต่แต่สปอนเซอร์ที่เขามาจ้างผมนะครับเพราะว่าเงินใน YouTube นี่มันต้องใช้ขั้นตอนอะไรเยอะแยะไปหมดครับเพราะว่าผมเพิ่งทำไงผมเพิ่งทำได้ห้าเดือนเองเออตอนนี้คนก็จะติดตามก็จะถึง หกหมื่น แล้วครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดครับมีถึงทุกวันนี้มีเงิน คือสปอนเซอร์มาจ้างผมนี่ ผมเฮ็ดผมเอ่อทำคลิปมาห้าเดือน ที่ผมทำมาผมได้เงินจะเกือบสองหมื่นแล้วนะครับตั้งแต่มีแต่สปอนเซอร์ครับยืน YouTube ผมยังไม่ได้เลยสักบาทเดียว เออแล้วผมทำ YouTube นี่ครับอ้อ ที่คนถามว่าเออทำไมมึงต้องทำคลิปต้องเออมึงอยากดังอยากเป็นดาราอะไรหรือไง ไม่นะครับคือที่ผมทำคลิป ที่ผมทำ YouTube เลย หลักๆเลยครับคือผมอยากได้เงินเท่านั้นครับเออผมอยากได้เงินเท่านั้นเออไม่มีเรื่องอะไรกูอยากได้เงินครับเพราะว่าครอบครัวผมก็ไม่ได้รวยไม่ได้ร่ำรวยอะไรผมก็จะหาทางหาเงินอีกอีกช่องทางหนึ่งครับเพื่อเอ่อเพื่อดูแลครอบครัวไปเพราะว่ามันก็ได้เงินครับแต่มันมันก็สบายครับทำคลิปเออบางคนมาจ้างผมสามสี่พันนะครับทำคลิปหนึ่งครับคลิปเดียวเนี่ยแต่ว่าต้องโปรโมทเกมให้เขาก็แค่นั้นแต่ว่าเงิน YouTube ครับ คือมันหักผมทุกเดือนไม่รู้มันหักอะไร ขั้นตอนเออผมมันเดี๋ยวผมจะจะเพิ่งพูดนะครับผมจะบอกขั้นตอนการได้เงินครับขั้นตอนแรกคือคนติดตาม หนึ่งพัน แล้วคนดูสี่ชั่วโมงก็จะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วมึงต้องพอเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว มึงต้องเก็บให้ถึงสิบเหรียญยูโรครับสิบเหรียญยูโรเหรียญหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนี่แหละครับของเป็นเงินไทยนะเออมึงเก็บให้มันถึงสิบเหรียญปุ๊บ แล้ว Google AdSense ก็ จะให้ส่งอันนี้มาให้ครับนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายครับมึงต้องเก็บได้สิบเหรียญ แล้ว Google AdSense ก็จะส่งมาส่งใบนี้มาเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยมันก็จะมีรหัสแล้วมึงก็จะสามารถเชื่อมต่อบัญชีแล้วก็จะสามารถได้เงินจาก YouTube นี่ขั้นตอนสุดท้ายเลย นี่โฟกัสโอเค แล้วพอพอได้ใบนี้ปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปที่มึงจะได้เงินคือมึงต้องเก็บให้ถึงร้อยเหรียญ เออก็จะเป็นประมาณเงิน สามสี่ พันนี่แหละร้อยเหรียญน่ะ นั่นแหละมึงก็สามารถถอนออกมาได้ถอนแบบมาใช้เล่นๆชิวๆในบัญชีมึง ก็ประมาณนี้นะครับผมดีใจมากครับผมขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามผมมาตอนนี้จะถึง หกหมื่น แล้วนะครับโอเคต้องขอบคุณ TikTok ด้วยครับถ้าไม่มี TikTok ก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ โอเคก็เป็นก้าวแรกครับก้าวแรกที่เอ่อที่ผมทำ YouTube มา นี่ครับที่ทำไมเขาคนถึงถามว่าผมทำ YouTube ทำไมเออมึงแกล้งแม่มึงชอบแกล้งแม่ทำไมเออกูอยากรู้ถ้ากูทำคลิปอื่นผมเคยลองทำคลิปอื่นแล้ว คือกระแสตอบรับมันไม่ดีคนดูสองร้อย หนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ มึงคิดดูดิถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะทำไหม ถ้าคลิปถ้ามึงแกล้งคนอื่นปุ๊บแล้วมึงยอดวิวเยอะแล้วได้เงินสปอนเซอร์เข้าอะไรเข้ามึงเยอะแยะไปหมด กับ มึงไม่แกล้งแล้วมึงไปทำคลิปเอ่อแบบมีสาระอะไรคนเขาไม่ดูอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงจะมาคอมเมนต์แล้วมึงจะมาพูดว่าให้กูทำไมเออผมก็อยากทำด้วยความบันเทิงเท่านั้นทำให้อยากให้คนดู ได้สนุกเฮฮาคนดูเขาก็ชอบกันครับที่ผมแกล้งแม่แกล้งอะไรแม่ก็แกล้งผมกลับเออคนก็ชอบกันผมก็เลยต้องทำไปเรื่อยๆครับเพราะ เพื่อคนดูอ่ะเออเพื่อคนดูอ่ะกูทำได้หมดอ่ะ เออเพราะว่าผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรครับเพราะว่าผมก็ ก็เป็นหนี้เป็นสินอะไรก็เยอะครับ เงินก็เป็นหนี้เป็นสินก็เยอะผมก็เลยอยากหารายได้ครับ ผมจะ ยอมโดนด่าโดนว่าอะไรก็ช่างครับ คือ ผมอยากแนะนำครับ คือถ้าคุณทำ YouTube ปุ๊บ โอ้ มึงจะมึงจะกล้าแสดงออก มึงจะเป็นตัวของตัวเองครับ ถ้ามึงไปเล่นกับคนอื่น ที่ไม่ค่อยรู้จัก แล้วมึงจะเป็นตัวของตัวเองมาก มึงจะกล้าแสดงออกเลยครับ ถ้ามึงแบบ เออ ไม่กล้าแสดงออกแล้วมึงก็ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ใครก็จะรู้หรอกว่ามึงเป็นยังไง เออ คนที่ดูคลิปผมนี้จะรู้จะรู้เลยครับว่าผมเป็นคนยังไงอะไร เพราะว่าผมแสดงออก ผมแสดงตัวตนให้ทุกคนดูไปหมดแล้ว ว่าผมเป็นคนยังไง เออ พอไปเจอกับคนแปลกหน้าก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วไงว่าผมเป็นคนยังไง ก็ประมาณนี้ คือใบนี้นะครับ ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนกับอีกห้าหกวันนี่แหละครับ ที่ผมได้นะ มันส่งมาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ว่าอีน้องเฮงซวยผมดูครับความมึนของมัน คือมันอยู่บ้านไง ไปรษณีย์ส่งมาให้บ้านอยู่ มันเป็นบ้านอีกหลังผมนะครับ ผม ผมให้ไปรษณีย์มาส่งที่บ้านหลังนั้นผม เออ นี่ครับ มันก็เปิดดูดูมันทำดิ เออ มันทำเหมือนเอ่อ Google AdSense นี่ไม่มีค่าอะไรกับมันเลยครับ มันไม่รู้เรื่องอะไรมันมาพังของผม ดูขาดหมดเลย แล้วมันแอบดูก่อนผมด้วยคิดดู เออ กูรอ กูทำคลิปมาห้าเดือนก็เพื่อใบนี้แหละใบเดียว ที่สามารถสร้างรายได้ได้ ใบนี้เหรอครับใบเดียว ผมก็เริ่มทำคลิปมา เออผมจะมาเล่าเรื่องเอ่อตั้งแต่แรกครับ ที่ผมทำ YouTube เลย คือผมผมไปเตะบอลอยู่เออที่สว่างนะครับ แล้วมีแล้วแล้วแล้วผมก็คุยกับเอ่อพวกอยู่อยู่ในทีมนั่นแหละครับ เฮ้ย เรามาลองทำ YouTube เล่นๆกันไหม ก็ลองทำไป ก็ทำ เอ็ม วี cover เอ็ม วี ไม่เชื่อก็ลองเลื่อนไปดูคลิปแรกๆนะครับ ผมก็ cover เอ็ม วี แล้วก็ไปเดินเตะบอลเดินสายอะไรผมก็ถ่ายเอาหมดเลยครับ ทีนี้พอผมทำคลิปไปแล้วมันแบบกระแสตอบรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพวกเราไม่ค่อยได้ลงคลิปมันไม่ค่อยมีเวลาครับ ต้องซ้อมบอลต้องไปทำงานต้องอะไร ก็ไม่ค่อยมีเวลากันทำเท่าไหร่ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เออ ผมจะลองมาทำคลิปแกล้งแม่ดู ปรึกษาแม่ว่า ไม่ได้ปรึกษาเลยผมลองทำเลยวันนั้น ผมก็ทำไปประมาณ สองสาม คลิปนี่แหละครับ คลิปที่สามมั้งที่ผมแกล้งแม่ว่าเออเอาผู้หญิงมานอนด้วยครับ คลิปแจ้งเกิดผมนั่นแหละครับ คนดูสองสามแสนแล้วครับตอนนี้ เออแบบ ถ้าผมผมผมเชื่อครับว่า คนเราน่ะ ถ้าท่านจะทำอะไรที่มันจริงจังที่เราชอบอ่ะ ผมคิดว่า มึงต้องได้อ่ะ สักวันมึงต้องได้อ่ะผมว่า ผมคิดว่านะเออ ถ้ามึงไม่ทิ้งมันอ่ะ ผมทำมานะห้าเดือนมันก็มียอดวิวตกแล้วก็มีขึ้น ช่วงขึ้นก็ขึ้นมากแล้ว ถ้าตกก็แบบคนดูร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยมี คนติดตามสามหมื่นอ่ะ คนดูร้อยสองร้อยอ่ะมึงคิดดู เออ มันก็มีลงบ้างก็มีขึ้นบ้างครับตาม step แต่ว่ามึงอย่าไปทิ้งมันเท่านั้น มึงทำไปเลย มึงทำไป มึงลงคลิปไปทุกวันเลย มันต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งแหละที่มึง สามารถเกิดได้เออ ก็ประมาณนี้ผมตอนนี้ก็คลิปที่ดังสุดก็เจ็ดแสนวิวครับ ตอนนี้มันเจ็ดแสนวิวแล้ว ก็คนติดตามคนติดตามก็จะถึงหกหมื่นแล้วขอบคุณทุกคนมากครับที่ support ผมมาโดยตลอดครับ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิมงุงิด้วยนะครับ คือตอนนี้เงินใน Google AdSense นะครับ นี่ครับ YouTube ไม่ได้เป็นคนจ่ายนะครับ Google AdSense นะครับ เงินทั้งหมดที่ในอยู่ใน YouTube จะโอนเข้า Google AdSense ใบนี้ใบเดียวเท่านั้นนะ เออ นี่แหละครับที่ผมจะได้เงินก็เพราะใบนี้นี่แหละครับ ที่ผมรอคอยยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนอยากได้ใบนี้กันหมดครับ ผมก็ได้แล้วครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามและดูคลิปผมมาโดยตลอด โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เงินอยู่ใน Google AdSense ของผมก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เหรียญแล้วนะครับ ก็จะถึงก็จะถึงร้อยเหรียญแล้ว อีกอีกผมว่าอีกประมาณเดือนนึงนี่แหละครับ ผมจะได้ร้อยเหรียญผมคิดว่านะ <laughs> ก็ช่างครับผมก็เป็นค่าขนมค่าอะไรของผมไป ผมก็ไม่ได้ซีเรียส ผมก็ทำชิวๆของผมไป เอาละครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ